พวกกูนะ เจ เค and the feeling I'm the one นะพวกกูนะ I'm the king มันเป็นเป็นเป็นล่างนี่เหรอ เอาแล้ว
เฮ้ยเพลง เจ เค มาแล้วอะ
เจ เค Time File นะครับผม
หรอ
Time File นะครับ ไฟล์เวลานะครับ อันนี้เนี่ยเป็น วิต้าหรือเปล่า น่าใช่ Please I wait free อ๋ออำนวยโอเค โปโล อันนี้โปโล อาตีนี่ เดี๋ยวจะลุงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีใครบ้างไม่ขอดูหน่อยดิ รายชื่อ อันนี้คือเขาเดินมากับหน่วยใช่ไหมลุงแม็กนะครับ ขอดูรายชื่อแป๊บนึงมีใครบ้าง อาจารย์อังคารสมหยอย อาจารย์พิงค์สมชายนะครับ แม็กเนลนอเซิร์ก อันนี้ใครวะ ไทยอะไรเนี่ย แล้วก็มาดี จุก นะครับ อะไรวะ พูดอะไรโป
เปล่าอ่ะ เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะเกี่ยวกับ
ใครวะไอ้
ยิ้มรับอรุณที่พุ่งผ่านในวันที่ใจยังฟุ้งซุ่มหลบในควันก็แค่แสงเรืองรองทอไปยังทางออก
ใครอะคนเมื่อกี้ที่ตัวตัวใหญ่นะ คิวรีน ไม่ใช่ตลกไม่ใช่กูไอ้สัตว์
ไม่ว่าทางมันจะไกลและจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำฝัน
เฮ้ยเมื่อกี้เขียนว่าอะไรอะ
ความคิดที่มันทุกข์พ่านต่อให้ความผิดหวังเข้ามาทุบหน้าว่าไปสุขสกาวในหมู่ดาวนับพันเอาชีวิตลงพนันเพราะ
เฮ้ย
สักวันมันจะคุ้มค่าไม่เป็นไรถ้าไม่
อุ้ยใครเนี่ยอุ้ยเต็มหน้าครับ เอาฮะแล้วก็มีเรื่องกันนะตรงนี้
ที่มันโรยรินและเก็บเกี่ยวทุกความสุขออกไปโบยบิน
ไฟนี้ยังไงลุกขึ้นมาปุ๊บจับมือเฮ้ยอย่างน้อยเราเคยตีกันก็ นะครับจากมิตรเอ้ยจากศัตรูนะครับกลายเป็นมิตร
กูเข้าไม่ได้
บ๊อบใช่ไหมบ๊อบมีบ๊อบผมจำได้ครับบ๊อบบ๊อบบ๊อบดีจี
ก็เหรอ
ปากส้มส้ม ปากส้มแต่ว่าหรือว่ามันเป็นที่จอผมปะ ปากแดงแดงนะครับ จอผมส้มมากเลย
คุณสมบัติ
คนใส่หมวก
นี่ยังไงวะเพื่อน
หรือ <laughs> ไอ้ยันนี่ในอะไรออนปะเนี่ยทรงเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเป๊ปปะเมื่อกี้เนี่ยไอ้นี่ไลออนป่ะครับใช่ไหมแน่ไลออนนะทรงเนี่ยสาวๆเยอะๆใช่ปะ
เห็นจอปะเพื่อน
ลีองลีองลีอง
จอปะเพื่อน
ไอเวทปะไอเวทเวทเวทนี่เวทเวท
อย่าทำกูเยอะต้องมึงเยี่ยมีเรื่องที่มึงอยากจะเจียและ
ตั้งแล้ว
อืมอืมคอยดูอยู่นะยังคอยแบบ watching นะครับ ถึงฉันไม่อยู่ตัวไม่อยู่แต่ว่าใจฉันยังอยู่ คอยให้กำลังใจทุกคนนะครับ
แค่อย่างนี้เหรอวะ
อ่าอันนี้จากัวจำได้นะครับ
ใช่ อะไรเงี้ย
อันนี้เวทอันนี้ ไลออนชิโรยาชะนะครับอันนี้ใคร
ขอบคุณ follow ครับ
นี่เดอะบอสแจ็คกี้นำเข้านำเข้ามาครับเนิร์ดอาร์เธอร์จากัวครับ
ใครวะ
อ้าว อะไรอ่ะได้โบกมือลาไปไหนดิไปไหนดิอ๋อกลับวินเทอร์ใช่ไหม เนิร์ด จากัวแล้วก็นี้ใช่ไหมอ๋อกลับวินเทอร์ไอ้ปื๊ดเอ้ยปื๊ด รั่วเลยปื๊ด คือผมด้วยความที่ผมแบบว่าด้วยความที่ผมแบบไม่ได้อยู่ไง เออไม่ได้ดูเรื่องราวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยแบบว่ารู้เรื่องราวเท่าไหร่ถ้าคนดูอาจจะรู้หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแก๊งผมว่าอาจจะแบบผมว่าแน่เศร้าแล้วเพลงนี้น่าเป็นโทนแบบว่า
เสร็จแล้วปะ
ลำลึกมากกว่า แล้วก็แบบอันนี้หรือเปล่าใช่ไหมผมว่าถ้าคนที่เขาอยู่เนี่ยอาจจะ อารมณ์ได้ได้กว่าผมเยอะนะครับ อันนี้คือแยกไปทำเนาะดิโอพา เจ เค นะครับอันนี้น่าจะเป็น
ไม่ต้องตรวจสอบ
อันนี้อะไรนะ
กดแล้วเข้าเลย
ต้องตาม เจ เค สองสามปีนะใช่ไหมคนที่ผมว่าคนที่เขาแบบคนที่ที่แบบติดตามจริงๆได้ขนลุกหรือว่า
ทไวไลท์อยู่อ่ะ
มันได้มีความหมายมากๆนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเป็นแซวไอ้ฝั่งหนูเยอะเกิน
ทวินใช่ไหมโอเค
มีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ลุงนี่แก่จริงแหละถึงหน้าแก ก็ไปแบบบอสอาร์ฟีไม่มี ไอ เอส เหรอครับโอ้โห ไอ เอส ไม่ได้ทำแล้ว โอ้ลุงแบบว่าอันนี้คือความแบบความในใจเลยนะผมว่าได้เป็นแบบว่าถึงข้างนอกจะดูแข็งแกร่งดูแบบ อะไรดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆภายในเราก็ทุกคนนะครับก็ต้องมีเขาเรียกว่าแบบจุดที่แบบอยู่กับตัวเองกันทุกคนเขาจะว่าแบบเขาเรียกว่าแบบ เศร้าอะไรเงี้ยมีกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในการแสดงออกมาแบบผู้นำอ่ะมันแสดงความอ่อนแอคนอื่นเห็นไม่ได้นี่คือเหมือนแบบแสดงถึงความแบบ กุ้มใจนะอยู่ภายในตัวเองนะครับอันนี้
เดี๋ยวพี่ลีนก็ระบายไปเปล่า
แต่ว่าก็มีคนขึ้นมาดึงขึ้น ปึ๊บ จะบอกแล้วว่า
ชีวิตไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิด
อันนี้ ช็อตนี้ See You Again นะเนี่ยอันนี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นพาวเวอร์เกอร์กับ โดมินิกโทเรโต้นะฮะ
ทำก้าวเดินวันใหม่
อะไรวะน่ะ
ฮะเฮียอะไรเนี่ยอันนี้ผิดเรื่องมาผิดคิววะเนี่ยใครปล่อยคิวแกวะ
มึงไม่ได้ คืออะไรวะ มันบอกมึงไม่ได้โหลด Easy Anti Cheat อะคืออะไรวะ
พอเฮียตอสเฮียตอสมาด้วยเฮียตอสเฮียตอสนะฮะ
ไม่แต่อันนี้
มาด้วยครับเมื่อกี้
เลยนะเอาเห็นจอไว้
เนี่ยตีครับ
จะขึ้นหรือว่าจะลงเอยถ้าเกิดหกล้มเราอาจจะได้แผลแต่ถ้าเรายอมแพ้ไม่ได้อะไรเลย
มึงลบเกมลงใหม่ดิเพื่อนนานปะ
นานอยู่
ไม่มีบทกวีใดที่จะเปลี่ยนความหมายถ้า ประสบการณ์สั่งสมมันมาเป็นเวลานานสรรสร้างมันมาเป็นปรากฏการณ์และมันงดงาม
มาละ มาละ
ปากแรงขึ้น
คนเดิมอาจจะเป็นเด็กบ้านอาจจะเป็นเหล็กกล้าในเวลาผ่าน
แรปเตอร์นี่มันสุกก่อนนะ
มาบ่อย
ไปเรื่องร้ายๆที่มันได้เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่าน
แล้วจุกนี่อยู่นานจริงนะ ผมเห็นนานเลยนะ
ไอเซนหรือหรือว่ากูต้องทำอะไรในดิสก่อนปะ
ไปมา
นะทุกคนก็ยังเฝ้ารอครับ แล้วก็ เจ เค ทุกคนที่อยู่ในภาพ
เซน
แล้วก็เมืองนะครับผม
ไม่ชัวร์เพื่อนไม่ชัวร์ อะไร
Family City นะฮะ
มึงก็ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
อันนี้
ไม่ได้ทำอะไรในดิสก็แค่ลงอันนั้นเฉยๆแล้วเอ็นแล้วก็กดเข้าเกมมาเลย
ดีครับดี มันเป็นแบบว่าแบบขนลุกไอ้ขนลุกนะผมไม่ได้แบบ
กูทำกันขึ้นมาสอง
อันนี้คือผมไม่ได้แบบว่า
แล้วกูทำอะไร ผิดปะ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งนะเนี่ย ผมขนลุกอยู่นะอันนี้ขนลุกจริงนะสาบานเลย จับได้ครับ รูปอยู่ตอนนี้รูปอยู่
ครับ
ขนลุกจริงขนลุกจริง คอมเมนต์ไหม น้ำตามาแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยเห็นไหม นะครับ โอ้แม่งปลื้มปิติมาก เอาจริงถ้าผมเป็นคนทำหรือว่าเป็นแบบอยู่ในแก๊งนี่ผมก็เศร้านะ ผมว่าคนดูเนี่ยเข้าใจดีอะ
ก็เหมือน
ถ้าเจอไข่มันกินได้ไหมครับ กินดิมันได้ทุกทั้งสามอย่างเลยครับไข่อะ
กูต้อง
มาอย่างไหนมึงมาเนี่ย ช้าเกิน
ผมมาแล้วพี่แต่ว่าไอโออันนี้คือในไหนพี่ออนนี้แรปเตอร์ได้ถูกไหมพี่
ใช่ครับเอิมนีแรคเตอร์
ผมกด confirm
พี่ลีนครับ
ครับ
ผมกดเข้าแล้วไอเซนมันบอกว่าอะไรนะเมื่อ
มันบอกว่า easy cheat มันไม่ได้โหลดอะพี่
คืออะไรครับ
it's not install
อ๋อ อี เอ ซี มึงต้องลงมันไม่รู้ว่ามึงลองเข้าใหม่ มึงเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ มันต้องให้มันโหลด anti-cheat ด้วย มึงโปรเปล่า
เออพี่มัน
ไม่โปรครับ
มันมันน่าจะมีโปรในเครื่องไงแหละพี่
อืมไอ้เหี้ยนั่งเล่นโปรอีกเนาะ
อืม
เอ็ม วี หน้านี้พี่แน่ครับพี่คิวครับโอ้โห
ได้ไงเข้าไม่ได้นี่ จริงนะนี่
ชิวรีวิเทอร์เฟล
ที่นี่ครับทุกคนมันเป็นแบบว่า
เรียนจันทร์อังคารอ่ะ
ซากปรักหักพังเรียก มีมนุษย์อยู่ครับเข้าไปเลย มันมีคนด้วยนะ มันมีคนด้วยนะเว้ยเกมเนี้ย คนถือปืนไล่ยิงได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ แต่ว่ามันต้องแบบอันนี้ก่อน มันต้องแบบรอวันอะไรไม่รู้เขาจะเปิดให้เล่นครับ
มาป้านแล้ววันก่อน
อืม
ผมนะครับผมนี่น่าจะเป็นคนเล่นง่ายสุด
กูอยู่ไหนของโลกเนี่ยตอนเนี้ย คือเป็นตัวเลื้อนนะเขาบอกคนไล่ยิงไดโนเสาร์ วันศุกร์เสาร์อ่ะ อืม วันศุกร์เสาร์นะครับ